พี่น้องตอนนี้เจอ FC <laughs> อยู่นครพนมพี่น้อง
ทางยังหาเจอ
<laughs> มันมีว่าหลงทางยังหาเจอแต่หลงรักเธอ
ไม่เจอทางออก
ไม่เจอทางออก สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งแข่งเรืออยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องคึกคืนคนหลายหลายเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่นะฝนหากระตกเศร้าพี่น้อง ป้าคนเต็มเลย มื้อนี้น้องโตเกียวแบบแต่งตัว so cute ขนาดเลยเนาะพี่น้องก็คือบ่ค่อยได้แต่งเนาะก็แบบมาเลาะงานยามแลงๆพี่น้องแบบดนๆเถื่อเนาะ <laughs> จังได๋เพิ่นว่าทำไมน้องโตเกียวแต่งตัวแบบ ขาสั้นนะพี่น้อง ซื้อมาเพิ่งได้ใส่อยู่ใส่เฮืออยู่ใส่
ยังมาเข้าร่องน้ำอยู่
โอ้ พี่น้องเบิ่งคน เต็มเลย
เป็นตั้งกล้องจับ
คักเนาะมีบ่อนหนังให้ มีบ่อนหนังให้เบิ่งอีพี่น้อง
เอาเลาะเบิ่งอย่างขึ้นไปได้เรือมา
เพิ่นส่วงไปแล้วฮอบหนึ่งเพิ่นกำลังสิลงตามร่องน้ำมา ชิงชนะเลิศเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อชิงชนะเลิศพี่น้อง คือปีที่แล้วเนาะมีเพิ่นว่าเพิ่นขายของเต็มเลยพี่น้องตั้งแต่อัน ลานพญานาคมาเส้นนี้เนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ให้ขายยันว่าการสัญจรติดขัดเนาะพี่น้องปีนี้ก็รู้สึกว่ารถนำไปมาสะดวกแล้วก็รถบ่ติดพี่น้องก็คักอยู่เพิ่นสิขายของอยู่แถวศาลากลาง ก็คักไปคนละแบบเนาะ
นะครับหยุดหน่อยครับให้เวลาอีกนิดนึงนะครับให้เวลาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วนะครับอย่าโอ้เอนะครับ อย่าโอเอนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับเพราะว่าให้เวลาอีกเล็กน้อย นะครับ
อะไร
เรือขึ้นไปเข้าร่องน้ำ
นะครับ ให้เวลาอีกเล็กน้อยนะครับ
พี่น้องสมเพิ่นว่าเฮือหางยาวอะไรเนาะเบิ่งไหม หางยาว
ถ้าท่านไม่อยากทุบได้ถ้วย
จักสีพายประมาณ
รอไปก่อน
40หรือ
ไม่ต้องไปก็ได้นะครับเราไม่ว่านะครับเราไม่ว่าอยู่แล้ว
ยัน50
50
เบิ่งหลาย
ครับจะมาโอ้เอจะมาบ่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ได้นะครับถือว่าท่านไม่พร้อม
เราช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
พอเส้นไส้ไก่อะไรเนาะ
แล้วท่านพายไปตั้งแต่เช้ามาเอาเลยนะครับ
หายเงียบ
หายเงียบกิ๊บเลยนะครับ นะครับดูเรือนะครับ ลูกเรือใช้
เอาอย่างไปทางคุณบอก อย่างขึ้นเทิง
ให้เราเห็นถึงความพร้อมนะครับ ไม่รออยู่แล้ว
ย่าง พี่น้องเบิ่งจักสีพาย 2 4 6 8 10โอ้ประมาณ50บ่จัก50สีพายเนาะ
นักมวยบอกว่าให้5 นาทีปล่อยเลยนะครับ อีก5 นาทีนะครับ
5 นาทีปล่อย
บ่
ถ้าไม่รู้นะ
โอ้ เพิ่นให้เร่ง เพิ่นให้เร่งมือปล่อยเรือลงไป
ให้เวลาอีก5 นาที นะครับตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอัญญา ไม่ว่าจะเป็นบรมทองครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรนครพนมนะครับเขามีเวลาให้ท่านอีก5 นาทีนะครับถ้าท่านไม่เข้าเขาจะปล่อยมาลำเดียวนะครับนั่นคือ
สามสีเลาะเลย ทางโล่งสบาย ทาง เฮือเขาเจ้าค่ะมาจากฝั่งลาวนะเพิ่นสิมาเที่ยว ท่าด่านเฮือพี่น้องเฮือก็คือแบบแล่นทั้งวันทั้งคืนเลย แนมไปทางฝั่งลาวนะวิวดีดีเนาะพี่น้องมีแต่ภูเขา ภูเขาไม่ใช่ภูเรา
ไปบ่เลาะเบิ่งทางพุ่นบ่
คิวยาสู คิดว่าใครล้ม มื้อนี้อันแดดบดเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบ เป็นตาย่างแต่เว้นมื้อนี้ค่ะตอนนี้ก็หากะ 3-4 โมงแลง พี่น้อง น้องโตเกียวมาเลาะกับมีสองคนเนาะ หลังจากที่สาวซุกเมื่อน้องโตเกียวก็ได้มาตอนแรกค่ะคิดว่าสิมากับน้องน้อยเนาะแล้วก็แม่หวาแต่ว่าบัดนี้มันยากหลายอันหลายแนวพี่น้องก็เลยว่า น้องโตเกียวมาผู้เดียวแล้วสิให้น้องน้อยนะพาแม่เพิ่นไปเที่ยวงานออกพรรษาอยู่สะหวันนะเขตพี่น้อง จังใดก็ฝากถ้าติดตามชมเบิ่งคลิปเด้อมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเฮือลำใดสิชนะเฮาก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเพราะว่าเพิ่นกำลังสิเตรียมปล่อยเฮือพี่น้องเห็นเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี้เนาะ
จักยังอีจักเที่ยว
อันนี้ก็คืออันเป็นเต็นท์นี่ก็คือ เป็นทีมงานของเฮือที่เพิ่นมาเชียร์เนาะพี่น้อง มีเฮือนางคำไหลบ่พี่น้อง
เฮือนางคำไหลอ่ะแข่งมือก่อนมือทำอิฐเนาะ
นางคำไหล
ตกรอบบ่ลืม
ตกรอบ
บ่ได้ยินมื้อนี้ คือบ่ได้ยินสื่อเลย เฮือลาวน่ะมีหลายลำอยู่พี่น้อง
ต้องมาเบิ่งมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ หาเบิ่งเพิ่นประกาศ
เฮาพากันย่างขึ้นไปทางพูนพี่น้องสาวมีสิพาน้องโตเกียวไปเบิ่งจุด
แถวเส้นไส้
เนาะ
มันจังคัก คนหลายๆพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ฝนตกแต่ว่าเศร้าแล้วแล้วก็ แบบว่า เพิ่นเอิ้นหยังก็มืดมืดครึ้มแบบ
มืดครึ้ม
ครึ้มแบบคันแม่นฝนบ่ตกฟ้าบ่ครึ้มนี่คือแดดได้ตอนนี้ค่ะ
แม่น
อันนี้แบบครึ้มตอนนี้อากาศแบบบ่ได้ฮ้อนเลยพี่น้องพอดีเลาะ คักขนาด
แต่ยามนี้ค่ะมันค่ำน่ะมืดปุ๊บประเดี๋ยวเลย
แม่นก็คือถ้า5 โมง 5 โมงครึ่งไปก็คือมืดปุ๊บเลย ยามนี้มันสิค่ำไวเนาะพี่น้องแล้วก็นานแจ้งได้5 โมงครึ่งตี 5 ครึ่งยังบ่ได้แจ้ง
เฮาจอดรถไว้ไกลพี่น้อง
จื้ออยู่บ่จอดไว้หม่องใด
จื้อ
อย่าบ่จื้อหม่องจอดรถ
เหลียวเบิ่งฮ้านแล้ว
โอ้
กับร้านอาหาร
หลงทางแต่ไม่หลงรถนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เอียงก็มีว่าวันเอียง
หลงทางยังหาเจอ
<laughs> มีว่า พี่น้องคลิปนั้นมีอันพาหลงทางเนาะมีแต่ว่าหลงทางยังหาเจอแต่หลงรักเธอ
ไม่เจอทางออก
ไม่เจอทางออกน้องโตเกียวหัวหัว
กว่าที่เจอโอ้ย
พากันหลงทางจักหลงนั่นใด
อยู่อันหลายปีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้แบบไปเลาะหันเลาะนี่
แม่นคือแบบเพิ่นพัฒนาไปหลายเฮ็ดถนนใหม่หลายเส้น และมีเพิ่นบ่ค่อยได้ไป เพิ่นก็เลยหลงทาง
แม่
เอา 100 มีภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
มีฝรั่งมาเบิ่งนำบ่
The second runner-up will receive a trophy of honor and cash of
คนที่ว่า
ออกรายการบ่
เนาะยันออกรายการถ่ายทอดสดอยู่
Third runner-up will receive a trophy
ไปมาทางพี่บ่
of
เออย่างนี่แหละ
40,000 baht. Thank you.
พี่น้องเพิ่นสินั่งหลายอยู่แถวริมโขงเนาะเฮาก็เลยมาย่างทางนี้
เต็มเลยเนาะคนเชียร์เรือมื้อนี้
แม่น มาเบิ่งคนเชียร์เฮือก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้
คนพายเรือก็คือสิมีกำลังใจ
เนาะ
มื้อนี้
กองเชียร์หลาย
มื้อทำอิฐคนมาบางนึงน้อยๆนึง
กองเชียร์หลาย
มื้อนี้ถือว่าหลาย พยางดำ
<laughs> กับเบิ่งแขนซ้ำเดียวบ่ ไปมาทางพี่
เรือ 55 ฝีพายเที่ยวนี้ ในรอบชิงชนะเลิศ
เอา
วันนี้เสียแซม ครับเสียเส้นเสียยาก
เอาเอ้ยมีไปใส่ละ ว่าย่างไปก่อนแล้วพี่น้องอยู่ตั้งแต่ภู เดี๋ยวก็ลงกันอีกเนาะ
เก็บเต็นท์เก็บเต็นท์ บอกเอาเต็นท์ลงหน่อยแน่ เด้อว่ามันบอกได้ คนแน่นเลยทั้งเทิง
คนหลายขนาดเนาะเพราะว่าอยู่แถวแบบใกล้เส้นไส้ค่ะนะพี่น้องเขาเจ้าก็มา ตั้งแต่เหนือถึงใต้คือเต็มเลยคนเนาะ อากาศก็เป็นตาหย่างเนี่ยพี่น้องเลยคนก็เลยหลาย
แม่บ้านพี่น้อง
พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยเฮือแล้วเนาะ เสียเฮือพี่น้องเสียเฮือ เฮืออยู่ใส่แนมยังบ่เห็นเลย เฮือยังมาบ่ฮอด ป้าพี่น้องคนได้อยู่หลุมค่ะเต็มเลย เฮือยังอยู่หลุมพี่น้องแนมยังแนมบ่เห็นเลย พี่น้องเฮือมาฮอดทางแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ สี่ลำเอ้ยมีเพิ่นวะเพิ่นมีสายตาดีน้องโตเกียวแนมบ่ได้เห็นเลย แนมไม่เห็นเรือว่ามีกี่ลำ มาเร็วมาเร็วพี่น้องมาใกล้เขาแล้ว เอาเพิ่นมีเสียเรือ พี่น้องคนได้อยู่หลุมนี่ เต็มเลย นี่ ใครอยากเบิ่งไกลๆมีแต่ลงไปหลุมเนาะเพราะว่าน้ำเพิ่นแห้งแล้วพี่น้อง มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่น้อง ป้าพี่น้องเฮือใหญ่อหลีเนาะเฮือหางยาว จักลำ1 2 3 4ป้า พี่น้องบ่ฮู้ว่าเฮือหยัง เฮาบ่ฮู้ชื่อเนาะมีแต่ถ่าเบิ่งตอนเพิ่นประกาศ ใครชนะก็ดีใจด้วย พี่น้องเบิ่งคนเชียร์ ป้าพี่น้องเฮืออีหยังอันนี้ นำเลย สองลำนำหลัง ป้าเข้าเส้นไซ
เข้าเส้นชัยแล้ว